بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอต้อนรับพี่น้องนะฮะเข้าสู่คลิปวิดีโอพิเศษนะฮะตอนนี้นะฮะผมมุตตะกีนนะฮะเป็นเลขานุการนะฮะของฝ่ายสังคมสงเคราะห์นะฮะวันนี้คือผมทำหน้าที่เป็นพิธีกรนะฮะเราจะอยู่กับอามิรนะฮะของฝ่ายนะฮะคุณตวนอิลฮัมนะฮะและก็รองอามิรก็คือหมอนันนะครับวันนี้เนี่ยคือ เราจะมาคุยสบายๆในเรื่องว่า คือตลอดระยะเวลาของการทำงานของเราเนี่ยเกือบ1 ปีแล้วเนี่ยเราก็ทำงานหลากหลายนะฮะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการให้ถุงยังชีพมอบเงินซะกาตต่างๆหรือแม้กระทั่งการติดตามการดูแลในเรื่องของการสร้างบ้านซ่อมบ้านสร้างห้องน้ำต่างๆเนี่ยเราก็มองว่าเราทำงานก็ค่อนข้างจะหลากหลายและจำนวนก็ค่อนข้างจะเยอะอยู่นะฮะแต่ท่านทราบไหมครับว่างานเหล่านั้นนะฮะ เกิดจากความร่วมมือนะฮะของการทำงานของกลุ่มเล็กๆเรายังคงมีสมาชิกหลักของเราที่เป็นสมาชิกของฝ่ายสังคมสงเคราะห์เนี่ยไม่กี่คนนะฮะไม่กี่คนก็ประมาณ 6-7 คนนะฮะ 6-7 คนที่เป็นทีมงานหลักนะฮะแต่ว่างานของเราเนี่ยดำเนินการไปได้เนี่ยเนื่องจากว่าการช่วยเหลือของทีมงานที่เป็นเครือข่ายของเราไม่ว่าจะที่ต่างๆนะฮะแต่เป้าหมายของเราเนี่ยมันไกลกว่านั้นเป้าหมายของเราคือว่าเราจะพยายามทำงานช่วยเหลือพี่น้องของเราเนี่ยให้มันครอบคลุมไปทั้งหมดนะฮะ3จังหวัดชายแดนภาคใต้นะฮะหรือแม้กระทั่งถ้าเรามีกำลังความสามารถนอกเหนือจากนั้นเนี่ยเราก็จะช่วยต่อนะฮะดังนั้นก็คือว่าในวันนี้เนี่ย จะมาพูดคุยกับท่านอามิรกับรองอามิรว่าคือเราเนี่ยฝ่ายสังคมสงเคราะห์ของเราเนี่ยยังต้องการอะไรอยู่
ครับ
ยังต้องการอะไรอยู่และเราจะทำอะไรต่อไปนะครับขอเชิญอามิรก่อนนะครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ครับก็ ถ้านับตั้งแต่เราก่อตั้งนะ ปีที่แล้วมาเดือนเมษาเนี่ยก็นี่ก็เกือบครบปีแล้ว อัลฮัมดุลิลละห์ในส่วนของการให้ความช่วยเหลือเนี่ย ส่วนตัวมองว่าค่อนข้างที่จะครอบคลุมนะโดยเฉพาะ3จังหวัด ซึ่งทีมงานของเราก็กระจายอยู่ทุกที่แต่ว่า ก็ยังมีอุปสรรคปัญหาบางอย่างนั่นแหละก็คือบางกรณีเราก็ไม่สามารถที่จะไปยังพื้นที่นั้นได้อาจจะด้วยกับ เส้นทางที่มันไกลหรือทีมงานเราบางส่วนอาจจะยังไม่พร้อมในส่วนนั้นซึ่งประเด็นเนี่ยก็คืออย่างที่ครูกีนบอกเมื่อกี้ก็คือว่าในส่วนของอุปสรรคของเราณตอนนี้ก็คือว่าก็ยังขาด เขาเรียกว่าเครือข่ายที่ ทำงานในลักษณะที่แบบลงแบบเป็นใช่ในพื้นที่แล้วก็ แบบถ้าหากว่าเราต้องการความช่วยเหลือเนี่ยก็คือสามารถที่จะยิงตรงไปยังเขาเนี่ยก็ถือว่าตอนนี้มีแล้วแต่ว่าก็ถือว่ายังน้อยอยู่ ที่เด่นๆตอนนี้ก็คือมีที่แว้งที่ว่าที่กลุ่มเขาค่อนข้างที่จะเข้มแข็งก็คือโดยมีครูกีนะเป็น
คือ
แม่ทัพหลัก
คืออย่างนี้ฮะคุณตุ่นทำ หมอนั้นครับคือว่าคือปัญหาก็คือว่าพี่น้องหลายท่านเนี่ยคือนำเสนอนะฮะความลำบากนะฮะมายังทางเรา และก็คือเรามีระบบของการ list ว่าข้อมูลต่างๆที่ท่านส่งมาเนี่ยคือเรามีอยู่ในฐานข้อมูลแล้วนะฮะแต่บางทีเนี่ยคือท่านอาจจะรอบางท่านอาจจะรอนานหน่อย
อืม
อาจจะรอนานหน่อยเนื่องจากว่าไม่ใช่เกิดจากความไม่ใส่ใจของฝ่ายสังคมสงเคราะห์นะฮะแต่ทางนี้คือว่าทางเราเนี่ยคือยังขาดแคลนทีมงานที่จะไปติดตามที่จะไปกำกับดูแลท่านนะทำให้ท่าน
อืม อืม
อาจจะมองว่ามันอาจจะเกิดความล่าช้าไปนะฮะ
ครับ
ซึ่งเป็นประเด็นเป็นหัวข้อที่เราจะพูดในวันนี้ฮะหมอนัน
ครับผมคือขออนุญาตเสริม <coughs> อามิตนิดนึงนะครับว่า คือหลักๆของเราเนี่ยการทำงานหลักๆของเราเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะครอบคลุม3จังหวัดซึ่งทีมงานของเราประมาณ 6-7 คนเนี่ยเราจะอยู่กันกระจายทุกพื้นที่ก็พื้นที่ละจังหวัดละพูดง่ายๆก็จังหวัดเฉลี่ยละ2คน2คน2คนเป็นหลักซึ่งเดิมเนี่ย การทำงานของเราภาระงานของเราเนี่ยคือตั้งแต่คือเราวางแผนมาจนถึงเราลงพื้นภาคพื้นที่เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยในกรณีบางแห่งเนี่ยมันจะมีอุปสรรคก็คือว่า
อืม
ตอนนี้นะคือ โซเชียลนะพูดง่ายโซเชียลเนี่ย ผลของโซเชียลของเราเนี่ยมันส่งผลให้ความต้องการเราเนี่ยเข้าถึงเรามากขึ้นความต้องการพอมีมากขึ้นเสร็จปุ๊บเนี่ยด้วยบุคลากรเรามีอยู่เท่านี้
อืม อืม
บางแห่งอย่างเช่นเหมือนที่นราธิวาสเนี่ยก็มีทีมงานมี staff ในพื้นที่นี่ค่อนข้างจะพร้อม
อืม
แต่อีก2แห่งอย่างเช่นจังหวัดยะลากับนราธิวาสเนี่ยคือทางเรานะครับคือหลักๆ
ยะลากับปัตตานี
4-5 คนยะลากับปัตตานีมาอัพยะลากับปัตตานีเนี่ยคือทีมงานของเราเนี่ยจะเป็นทีมงานหลักที่จะลงไป
อืม
นั่นปัญหาอุปสรรคมันก็เกิดขึ้นเมื่อความต้องการมันเยอะนะครับในขณะที่เราเนี่ยหมายถึงว่าเรา support หมายถึงเรา supply เราลงไปให้ในพื้นที่เนี่ยไม่ทั่วถึงมันก็เกิดปัญหาขึ้นมานะครับผมครับตรงนี้
ก็คือ เราก็ได้รู้ประเด็นว่าณตอนนี้ก็คือว่าเรายังขาดทีมงานที่เป็นเครือข่าย
ครับ ครับ
ที่จะช่วยดำเนินการติดตามการทำงานนะฮะ
อืม
ร่วมกับฝ่ายสังคมสงเคราะห์ของเรานะฮะแล้วทางนี้นี่คือว่า
ครับ
เขาถ้ามีทีมงานเครือข่ายแล้วฮะอามิรกับหมอนั้นเนี่ยคือแล้วเราต้องการให้เขาทำอะไรบ้างถ้าสมมติเรามีแล้วมีพี่น้องเราประสงค์ที่จะช่วยเหลือในด้านนี้เราต้องทำยังไงฮะ
อืม ครับผมขออนุญาตนิดนึงก็แล้วกันนะครับคือจริงๆเราทำงาน 5-6 คนที่เราทำงานนะครับซึ่งเราก็ทำงานภายใต้ สำนักพิมพ์อัซซาบิกูนนะครับมีอะไรเราก็ปรึกษากับท่านอาจารย์ทั้งสองไม่ว่าจะเป็นอาจารย์อามีนหรืออาจารย์ชริฟมีอะไรที่เป็นปัญหาอุปสรรคทีนี้ พูดถึงการทำงานของเราความต้องการของเราที่เราต้องมีพื้นที่เนี่ย เราต้องขออนุญาตประชาสัมพันธ์ตรงนี้ก่อนว่า กลุ่มของเราเนี่ยจะมีนโยบายหรือจะมีเขาเรียกว่าเป็นจุดที่เราต้องยึดอยู่2เรื่อง1การทำงานด้วยความอิคลาสอันนี้เราจุดยืนของเราเลยนะครับคือเราทำงานด้วยการที่เราไม่ หวังประโยชน์ไม่ไปใดๆทั้งสิ้นอันที่2คือความโปร่งใส ถ้าพี่น้องหลายท่านที่ติดตามเพจของเราเราจะมีการรายงานผลเงินทุกบาททุกสตางค์รับเข้ามานะครับและจ่ายออกไปเท่าไหร่เป็นบัญชีค่อนข้างชัดเจนซึ่ง2ข้อนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่เรายึดมาตลอดนะครับทีนี้สิ่งที่เราต้องการก็คือ หากพี่น้องท่านใดนะครับมีจิตอาสานะครับแล้วสามารถเข้าใจถึงจุดยืนของเรา2ข้อนี้ทางเรายินดีนะครับโดยเฉพาะพื้นที่ในจังหวัด ยะลาหรือปัตตานีนะที่ท่าน มีจิตอาสาจริงๆที่มาช่วยเราก็สามารถติดต่อเราเข้ามาได้โดยเฉพาะเครือข่ายที่เคยทำงานลักษณะอย่างนี้อยู่แล้วเพราะว่าท่านอาจจะมีข้อมูลต่างๆที่อยู่ในมืออยู่แล้วมีข้อมูลต่างๆโดยเฉพาะผู้ที่มีความต้องการผู้ยากไร้หรือผู้ที่ขาดที่อยู่หรือผู้ที่ต้องการที่อยู่อาศัยต้องการซ่อมแซมต้องการอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ย ท่านอาจจะมีประสบการณ์มากกว่าเราเรามาแชร์ด้วยกันได้นะครับอินชาอัลลอฮ์ครับ
ครับ
มีจะเสริมไหมครับ
ก็เดี๋ยวทิ้งท้ายนะครับเดี๋ยวผมขอทิ้งท้ายนะครับก็คือว่าอยากจะฝาก บัญชีของพวกเรานะครับให้ทุกท่านนั้นช่วยกันบริจาคเพราะว่าสืบเนื่องจากว่าความต้องการที่ชาวบ้านต้องการให้เราช่วยเหลือเขาเนี่ยตอนนี้เนี่ยเหมือนกับมันเริ่มกระจายไปยังที่ต่างๆเนื่องจากว่าเพจเราเป็นที่รู้จักมากขึ้น
ครับ
ฉะนั้นในส่วนของเงินทุนตรงนี้มัน ก็จำเป็นมากขึ้นที่จะต้องมีรองรับให้เพียงพอกับความต้องการของ พี่น้องที่ประสบความยากลำบากในด้านต่างๆนะครับซึ่งตอนนี้ก็คือเราก็ช่วยในหลายด้านมากก็คือว่าทั้งถุงยังชีพซ่อมแซมบ้านเรือนสร้างห้องน้ำรวมถึงบางกรณีเราก็ให้เป็นทุนการศึกษานะครับฉะนั้นในส่วนของเงินทุนตรงนี้เราก็ต้องการการ
ครับ
support จากพี่น้องทุกท่านนะครับผมก็อยากจะฝากในส่วนของบัญชีหลักที่เป็นบัญชีทหารไทยของผมนะครับรวมถึงของหมอนันนะครับที่เป็นบัญชีที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินการต่างๆรวมถึงค่าอาหารกลางวันให้กับทีมงานที่เราลงพื้นที่นะครับค่าน้ำมันนะครับ ครับก็คือว่าในส่วนของทีมงานที่อาสาลงไปช่วยเหลือเนี่ยเราจะมีส่วนนี้ support ให้นะครับก็คือว่าเราจะมีค่าอาหารกลางวันกับ การค่าเดินทางที่ลงไปยังพื้นที่นะครับก็ขอ ให้อาจารย์ให้ครูกินทิ้งท้ายแล้วกันนิดนึง
ก็อัลฮัมดุลิลละห์นะครับในคลิปครั้งนี้นะฮะคือเราเนี่ยคือได้พูดคุยเพื่อว่าต้องการความช่วยเหลือทีมงานนะฮะและก็เราก็ได้ทราบรายละเอียดนะฮะต่างๆในการดำเนินการของฝ่ายสังคมสงเคราะห์สำนักพิมพ์อัซซาบิกูนของเราผ่านอามิดเองหรือว่ารองอามิดเองของเรานะฮะเราก็หวังว่าสิ่งที่พวกเราทำนะฮะจะเป็นสิ่งที่สามารถช่วยเหลือเรานะฮะและก็ในเรื่องของการได้รับความพอพระทัยจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับก็หวังว่านะฮะ การงานของพวกเราและการงานของท่านที่ช่วยเหลือเราทางผ่านเรา มาเนี่ยฮะจะทำให้เราทั้งหมดนะฮะอยู่ในสวนสวรรค์ของพระอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะฮะก็ขอกล่าวยะซากุมุลลอฮุคอยรอนนะฮะสำหรับวันนี้นะฮะคลิปนี้นะฮะก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะฮะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
วะอะลัยกุมุสสลาม